เรามาเริ่มต้นดูจากในส่วนของทุเรียนนะครับว่าการที่เราจะขยายขนาดหรือพัฒนาขนาดน้ำหนักรูปร่างรูปทรง มันต้องมีองค์ประกอบเดิมจากรากฐานสำคัญ อย่างกรณีของกระบวนการรูปทรงก็จะต้องมาจากกระบวนการผสมเกสร กระบวนการผสมเกสรดี ก็จะได้รูปทรงที่ดีเพราะว่าในรังไข่มันมีห้าช่องถ้าได้รับการผสมสักสามช่องก็จะกลายเป็นสามภู อาจจะสามภูเม็ดอาจจะสามภูสองเม็ดเป็นสี่ภูหรือห้าภูเต็มก็แล้วแต่ครับต้องมาจากกระบวนการตรงนั้นส่วนกระบวนการผสมเกสรจะดีมากดีน้อยก็อยู่ที่รากฐานของความสมบูรณ์การจัดการการตัดแต่งการ เพิ่มปฏิกิริยาในการให้ความสมบูรณ์แข็งแรงซึ่งเราจะไม่ย้อนไป แต่วันนี้เนี่ยเราจะชี้ให้เห็นว่า ในกรณีของการพัฒนาขนาดน้ำหนักทั้งภายนอกและภายในนั้นรากฐานสำคัญ สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่าใบของทุเรียน เมื่อวานนี้ เป็นวันเสาร์เราได้แสดงอะไรให้เห็นบางอย่างแล้วนะครับว่าใบก็เปรียบเสมือนกับโรงครัวซึ่งจะเป็นแหล่งผลิตพลังงาน ทุเรียนหรือผลทุเรียนหรือใบหรือลำต้นหรือรากของทุเรียนเนี่ยโตได้ด้วยอะไร ไม่ใช่ว่าโตด้วยธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ไม่ใช่นะครับเราอาจจะเข้าใจอย่างนั้นความจริงแล้ว คุณภาพ ที่ผลทุเรียนจะโตโดยเป็นในรูปของพลังงานนั้นมาจากใบที่เป็นผู้ผลิต ใบจะทำการผลิตพลังงานออกมาในรูปของแป้งและก็น้ำตาลบางครั้งก็อยู่ในรูปพลังงานที่สำเร็จรูปคือพลังงานในรูปของ เอ ที พี หลังจากนั้น เขาก็จะผ่านเข้าสู่กระบวนการที่สองคือกระบวนการหายใจ คายน้ำซึ่งจะเปลี่ยนพลังงานจากแป้งน้ำตาลมาเป็นพลังงานในรูปของ เอ ที พี แล้วพลังงานเหล่านั้นก็จะเคลื่อนย้ายจากใบมาสู่ผลทุเรียน การเคลื่อนย้ายมาสู่ผลทุเรียนนั้นก็จะต้องมีน้ำเป็นตัวนำพา มีแคลเซียมโบรอนเป็นตัวกำกับ รวมถึงในส่วนของภายในผลทุเรียนซึ่งจะมีเมล็ด เป็นศูนย์บัญชาการเมล็ดจะรีบหรือไม่รีบมีอำนาจในการดึงดูดทั้งสิ้น พลังงานที่ผ่านมาจากใบก็จะผ่านมาทางเปลือกแล้วเข้าสู่ก้านขั้วผลลงไปสู่แกนในลงไปสู่เปลือกภายนอกเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการพัฒนาอย่างเป็นระบบก็คือการขยายของเปลือก ในช่วงแรกแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นพัฒนาการขยายของเนื้อ ผมอยากให้ท่านเข้าใจตรงนี้นะครับว่าในส่วนของสิ่งที่จะมาสร้างพลังงานให้เป็นแป้งเป็นน้ำตาลนั้น มันจะต้องหรือพลังงาน เอ ที พี นั้นต้องมาจาก ธาตุ อาหารทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอันนี้คือธาตุอาหารหลัก ส่วนธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมหรือซัลเฟอร์เป็นธาตุอาหารรองส่วนธาตุอาหารเสริมก็จะเป็นเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมซิลิก้าหรือจะเป็นโบรอน ซึ่งมีส่วนในการที่จะสนับสนุนร่วมกันเป็นกระบวนการสำเร็จรูป โรงงานที่จะผลิตก็คือคุณภาพของใบ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจึงมีคำตอบให้เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าผลทุเรียนจะพัฒนาได้ดีผิวจะเขียวใสลูกจะทรงดีทรงดีก็มาจากในส่วนของกระบวนการผสมเกสรเขาจะดีมาก่อนแล้วก็จะเริ่มมาบิดเบี้ยวตอนสามสิบห้าวัน สี่สิบวัน หลังจากนั้นเขาก็ฟื้นตัวแล้วก็ไปบิดเบี้ยวอีกครั้งตอนหกสิบวันเจ็ดสิบวัน แต่เขาก็จะฟื้นตัวเพราะฉะนั้นพลังงานเหล่านี้คือมาจากใบทั้งสิ้นแล้วก็ตัวดูดสำคัญก็คือ แกนในของเมล็ดของผลทุเรียน จะเปรียบเสมือนกับปั๊มขนาดเล็กที่มีแรงดูด เพราะฉะนั้น เวลาที่เรามีผลจำนวนมาก แต่เรามีโรงครัวขนาดเล็ก มีใบน้อยพูดกันภาษาอย่างเราใบน้อยก็คือโรงครัวขนาดเล็กย่อมผลิตพลังงานมาเลี้ยงผลได้น้อยหรือเลี้ยงคนได้น้อยโรงครัวเล็กก็ให้คนเลี้ยงคนได้น้อยก็เท่ากับว่าผลจะแสดงอาการชะงักแสดงอาการหนามแดงแสดงอาการไม่เจริญเติบโต ดูกันที่สีของผิว แต่ในทำนองกลับกันถ้าเราดูจากสาระเมื่อวานนี้เราก็จะเห็นว่ากรณีของผลทุเรียนที่พัฒนา ขนาดต้องมาจากไนโตรเจน ความแข็งแรง ความแก่ ต้องมาจากฟอสฟอรัสซึ่งใช้ปริมาณน้อยส่วนกรณีของโพแทสเซียมความสามารถในการป้องกันในการต่อต้านความแข็งแรงแข็งแกร่งการสร้างแป้งการสร้างความหวานก็จะมาจากโพแทสเซียม ซึ่งจะต้องมีองค์ประกอบของธาตุอาหารมาสนับสนุน เราต้องเข้าใจอยู่ประเด็นหนึ่งว่าสมมติว่าเราใส่ปุ๋ยลงไปในดิน น้ำเป็นตัวนำพาส่วนหนึ่งเนี่ย ใช่ถูกต้องครับอาจจะมีไนโตรเจนบางส่วนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เคลื่อนย้ายเข้าไปสู่ส่วนต่างๆของพืช อันนั้นเป็นไปได้ แต่พลังงานที่จะใช้ในการสำเร็จรูปจะต้องมาจากรากฐานคือใบเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นคำตอบให้เห็นแล้วว่าใครก็ตามที่กดใบคุมใบ แล้วท่านก็จะได้เห็นผลว่าทุเรียนไม่ค่อยพัฒนา แต่ในขณะเดียวกันเราได้มีใบออกมาในจำนวนหนึ่ง คือเรารู้เราทราบว่าเรามีปริมาณใบน้อย แต่เราก็พยายามที่จะให้อาหารทางใบ คือให้ทั้งทางดินให้ทางระบบน้ำ แล้วก็ให้ทั้งทางใบ เพื่อให้ใบที่มีอยู่ในจำนวนจำกัดเท่านี้สามารถที่จะทำงานได้มากขึ้น มีอายุที่ยืนยาวขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น ก็จะส่งไปเลี้ยงผลได้มากขึ้น แต่ในทำนองกลับกันเหมือนกัน ถ้าเราไปดูในลักษณะของใบ ที่เป็นใบที่เสื่อมสภาพหรือใบที่ชราภาพ ข้อมูลทางวิชาการได้บอกไว้แล้วนะครับว่าใบที่แก่ จะไม่มีประสิทธิภาพในการผลิตพลังงานเหมือนกับใบที่อยู่ในระยะการเจริญเติบโตเต็มที่ใบที่อยู่ในอากาศร้อนจัดก็จะไม่มีปฏิกิริยาในการกระบวนการออสโมซิสในการสังเคราะห์แสงน้อยลง ใบที่แก่ใบที่ไขแวกหนาใบที่เสื่อมสภาพหรือใบชราภาพ ประสิทธิภาพจะลดลง ดังนั้นจึงเป็นคำตอบนะครับว่าบางสวนเนี่ยเห็นใบดีแต่ว่าไอ้ใบมันกล้านใบมันหงอย ผลก็ไม่โต แต่บางสวนเนี่ยใบอยู่ในระดับปานกลาง ก็ไม่ได้มากแต่ทำไมผลเขาโตดีคำตอบอยู่ที่ใบในทั้งต้นนั้นเป็นใบรุ่นใด เพราะฉะนั้นผมถึงอยากจะให้ท่านเข้าใจว่า เวลาที่เราจะมุ่งไปพัฒนาคุณภาพขนาดคุณภาพของทุเรียนนั้นมันต้องมาจากรากฐานสำคัญก็คือโรงครัวที่มีประสิทธิภาพ โรงครัวมีดีแต่ ถ้าไม่มีอาหารคือไม่มีธาตุอาหารไม่มีตัวนำพาขึ้นมาโรงครัวก็กลายเป็นโรงครัวว่างเปล่าก็จะไม่มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นระบบ ต้องเป็นไปตามนี้ ส่วนของกรณีที่ เรามีทุเรียนอยู่ในตำแหน่งหนึ่ง แล้วปรากฏว่าในตำแหน่งนั้น มีการขัดแย้งกัน ก็คือมีทุเรียนหลายรุ่นอยู่ในต้นเดียวกัน ก็ไม่เป็นไรแต่ในกิ่งเดียวกันไม่ได้เพราะฉะนั้นในกลุ่มใดก็ตามถ้าเราจะไว้ผลผลิตทุเรียนให้ปั๊ม หนึ่งผลสองผลสามผลผลทุเรียนหนึ่งผลเท่ากับเป็นปั๊มดูดหนึ่งตัว ถ้าเป็นปั๊ม ห้าตัว ในห้าตัวนี้มีปั๊มใหญ่กับปั๊มเล็กปั๊มใหญ่ย่อมดูดมากกว่าปั๊มเล็กปั๊มเล็กดูดไม่ได้สู้ไม่ได้ก็ต้องถูกดีดหนีไปก็โดนบิดเบี้ยวแล้วก็สลัดทิ้งก็จะเหลือปั๊มใหญ่อยู่สามตัว แต่นี้ในปั๊มสามตัวเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความสามารถในการดึงดูดเนี่ยเขาจะเท่ากันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันก็แบ่งสรรปันส่วนกันไปแต่ถ้าถ้านะครับปั๊มทั้งสามตัวเนี่ยอยู่กระจายอีกตัวหนึ่งอยู่ปลายกิ่งอีกตัวหนึ่งอยู่กลางกิ่งอีกตัวหนึ่งอยู่โคนกิ่ง เราตอบได้เลยครับว่าปั๊มที่อยู่ใกล้ใบย่อมมีอำนาจดึงมากที่สุดก็ดึงมาก่อนก็โตไวกว่า พอหลังจากนั้นเหลือปั๊มตัวที่สองก็จะ เริ่มที่จะดูดได้ก็จะโตมาเป็นลำดับที่สอง ส่วนตัวที่สามซึ่งอยู่ไกลจากใบแต่อยู่ใกล้ลำต้น ท่านก็จะเห็นแต่ว่า ตอนแรกเหมือนกับจะพัฒนาดีแต่มาระยะหลังก็เริ่มฟุบตัวลงเริ่มบิดเริ่มงอเริ่มแสดงอาการ นั่นหมายความว่าพลังงานไม่เพียงพอที่พัฒนาขึ้นมาได้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น ตรงนี้จึงกลายเป็นเรื่องของเทคนิคที่เราจะต้องจัดการให้ปริมาณผลเป็นรุ่นเดียวกันในตำแหน่งใกล้เคียงกัน แล้วก็มีความสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน ในขณะเดียวกันถ้ากรณีที่เป็นทุเรียนต้นใหญ่ เรามีผลรุ่นพี่อยู่ปลายกิ่งเรามีผลรุ่นน้องอยู่โคนกิ่ง แต่เป็นกิ่งใหญ่อันนี้เราต้องเข้าใจเหมือนกันว่าผลที่อยู่รุ่นพี่ต้องโตเต็มที่ก่อนถึงจะมีอาหารลงมาเหลือถึงลงลงผลรุ่นน้องถ้าตราบใดก็ตามผลรุ่นพี่ยังโตไม่ดีพอผลรุ่นน้องก็จะไม่พัฒนา เอาว่าเป็นการพิสูจน์ให้ท่านเห็นชัดเจนกรณีหนึ่งก็คืออย่างเช่นกรณีทุเรียนเนี่ย ที่เราเจอชุดที่ผ่านมานะครับรุ่นพี่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งกิโลปรากฏว่ามีรุ่นน้องออกดอกมา ท่านเห็นเลยครับว่าชุดหางแย้ไหมชุดที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีติดเลยถ้าในกิ่งนั้นมีผลรุ่นพี่ แต่ในทางกลับกัน กิ่งที่ไม่มีผลรุ่นพี่หางแย้ก็จะติด ในกิ่งนั้น ส่วนอีกกรณีหนึ่งต้นที่เป็นรุ่นน้องทั้งหมด กลับติดผลดีในรุ่นหางแย้ไหม ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาเป็นรุ่นเดียวกันนี่คือหลักที่อยากจะให้ท่านเข้าใจนะครับว่า รายละเอียดปลีกย่อยนั้นมันมีมากมาย ส่วนการขยายภายในในด้านของ ผลนั้น นอกจากการขยายของเปลือกกับการขยายของเนื้อซึ่งจะต้องมาจากทั้งท่อน้ำและท่ออาหาร ยกตัวอย่างง่ายๆว่าอย่างใบทุเรียนหนึ่งใบเนี่ยในบริเวณเส้นกลางใบก็จะมีทั้งท่อน้ำและท่ออาหารเพราะฉะนั้นในส่วนของขั้วของผลทุเรียนลงมาถึงเปลือกมาถึงแกนในของทุเรียน จึงเป็นลักษณะของการที่มีทั้งท่อน้ำท่ออาหารเช่นเดียวกัน เขาก็จะพัฒนาเจริญเติบโตตามระบบของเขา ประการแรก ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างเปลือก ประการที่สองก็เป็นการสร้างเนื้อประการที่สามก็เป็นการเร่งคุณภาพของเนื้อภายในและการสุกแก่มันจะต้องเป็นไปตามระบบนี้ ทั้งหมดนี้คือหลักการ หลักการที่จะต้องนำไปสู่การปฏิบัติท่านี้เราก็ต้องย้อนกลับมาถึงวิธีการปฏิบัติแล้วว่าเราจะปฏิบัติอย่างไร จึงจะตรงกับหลักการตรงนี้ก็ง่ายๆนะครับให้เราแยกประเด็นออกมาเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งการใส่ปุ๋ยคือการเติมธาตุอาหารลงไปในดินให้เพียงพอต่อการใช้ของพืช ส่วนที่สองก็คือการเติมธาตุอาหารทางใบเข้าไปเพื่อที่ให้ธาตุอาหารทางใบนั้นเดินทางเข้าสู่ใบและไปเร่งกระบวนการเสริมเติมแต่งให้เร็วขึ้น เพิ่มไม่ให้มากขึ้น ส่วนสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจคือเรื่องของการระบบการบริหารจัดการน้ำ เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าการให้น้ำ เพิ่มน้ำจะเป็นการดัน จะพูดภาษาอย่างเราคือดันส่งหรืออัดหรือ ดันก็แล้วแต่ นั่นหมายความว่าเป็นการให้น้ำปริมาณมากเพื่อที่จะนำพาเอาธาตุอาหารขึ้นไปสู่ใบจากใบมาสู่ผล เรามักจะมีการเร่งน้ำกันเต็มที่เพราะนั้นอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับทีนี้ เราก็ต้องมาดูว่าอย่างกรณีทางดิน ได้อธิบายมาแล้วตลอดว่าการใส่ปุ๋ยไม่ใช่เป็นการเหมือนกับคนเราเนี่ยตักอาหารแล้วมาทานข้าวหนึ่งชามสองชามทานน้ำสามแก้วไม่ใช่อย่างนั้น การใส่ปุ๋ยคือการเติมลงไปในดินแล้วพืชเขาจะดูดกินเอาไปใช้ประโยชน์ทุกวัน ตั้งแต่เช้าเขาก็เริ่มใช้ประโยชน์จากตรงนี้ เพราะฉะนั้นการให้ธาตุอาหารหลักก็คือปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสูตรต่างๆซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเน้นมากขึ้นเพราะว่าผมได้เน้นให้ท่านทราบแล้วว่าอย่างกรณีไนโตรเจน ในอดีตเนี่ยเราใช้สูตร สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด ปัจจุบันก็ยังใช้ได้ แต่พอมาถึงในภาวะขณะนี้ทำไมเราจะตั้งข้อสังเกตว่าสูตรของปุ๋ยทุกวันนี้จะกลายเป็น สิบห้า สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า สาเหตุก็เป็นเรื่องของปริมาณไนโตรเจนของในดินนั้นต่ำลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ปริมาณไนโตรเจนเข้าไปเพื่อขยายขนาดหรือว่าในกรณีที่ท่านยังนิยมหรือสูตรเดิมก็คือ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด ก็ต้องใส่ แต่ว่าการใส่จะแตกต่างกันก็คือจะต้องใส่ในปริมาณที่มากตั้งแต่ช่วงแรก เรียกว่าใส่ให้เพียงพอเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วปุ๋ยสูตรนี้จะมีปริมาณไนโตรเจนอยู่แค่เพียงสิบสองและก็ส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยที่ค่อนข้างจะละลายช้าตามวัตถุประสงค์หรือตามเป้าหมายคือให้ค่อยๆแตกตัวให้ได้ใช้ประโยชน์เป็นเวลานานถึงหนึ่งเดือนถึงสองเดือน เราก็ต้องตัดสินใจใส่ให้มาก โดยเฉพาะในส่วนของตัวที่จะไปทำให้ รากมีประสิทธิภาพในการดูดซับได้ดีในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีแคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์ เราก็จะมีในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์เสริมเข้ามาอีกอย่างเช่น ตัวดูโอไมโครแคล ดูโอไมโครแคลก็คือตัวแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็ซิลิก้าซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปทำให้เกิด การได้รับธาตุอาหารแคลเซียมแมกนีเซียมซิลิก้าและทำให้หมวกรากมีประสิทธิภาพ เวลาที่เราใส่เราก็จะเสริมประสิทธิภาพปัจจัยเหล่านี้เข้าไปอาหารเสริมก็จะเป็นในกลุ่มของ ที เค ซอยห้า ที เค ซอยห้านั้นเป็นอาหารเสริมที่มุ่งไปพัฒนาคุณภาพของผล ส่วนกรณีการพัฒนาคุณภาพของใบก็จะเป็นในเรื่องของ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง หรือต้องการเร่งให้ใบแก่ก็จะเป็น ที เค ซอยหก เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้จะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เติมลงไปในดินแล้วน้ำเป็นตัวนำพา ประเด็นที่ผมอยากจะให้ท่านเข้าใจนิดนึงก็คือว่ากรณีของการที่เราจะใส่ หากเรา เห็นแล้วว่าพืชแสดงอาการขาดแคลนแล้วแล้วเราจะมาใส่ ซึ่งนั่นหมายความว่าพืชอาจจะไม่ได้รับประโยชน์ในช่วงสิบวันสิบห้าวันนี้ มันก็เหลืออีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ปุ๋ยละลายน้ำแล้วให้พืชได้รับทันทีอย่างเช่นปุ๋ยชาลีเฟสเฟอร์ติ เฟสเฟอร์ติก็จะเป็นปุ๋ยละลายน้ำโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะซึ่งท่านก็สามารถที่จะใช้ได้ สูตรก็มีหลากหลายสูตรอย่างเช่น สิบสอง สิบ สิบแปด นะครับ สิบสี่ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบหก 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 เอ้า เราก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเอาปุ๋ยนาโนนะครับปุ๋ยนาโนอาจจะเป็นซุปเปอร์โนวาหรือนาโนโกหรือจะเป็นเรือใบไข่มุกเม็ดสีส้มเอานำมาละลายน้ำเพื่อให้แตกตัวในน้ำและร่วมไปกับอาหารเสริม จะเป็นฮิวมิกหรือจะเป็นทีเคซอยต่างๆเราก็ให้เข้าไปตรงนี้จะทำให้พืชนั้นสามารถที่จะดับรับได้รวดเร็วกว่า ท่านไม่ลืมนะครับว่าการพืชใช้ประโยชน์จากธาตุอาหารในดิน นั่นคือระบบของตัวเขาเองในธรรมชาติ แต่ถ้าหากว่าในจังหวะตรงนั้น เราเห็นว่า เรา อาจจะไม่ทันเวลาเพราะว่าการขาดแคลนอาหารขาดแคลนพลังงานเนี่ยทุเรียนมันแสดงออกมาชัดเจนแล้วเราก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนระบบเป็นพ่นทางใบซึ่งก็จะเป็นหลักการเหมือนกันใน ทุกๆอันครับคือปุ๋ยทางใบอาจจะเป็นนูเทคบาลานอาจจะเป็นมามีโกรอาจจะเป็นตัวชาลีเฟสซึ่งก็จะมีสูตรมากมายหลากหลายให้ท่านเลือกได้ตั้งแต่สูตรเสมอจะเป็นสูตรยี่สิบมามีโกรยี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนสารที่จะไปสนับสนุนก็จะเป็นเรื่องของสาหร่ายอะมิโนสาหร่ายเกอร์มานา เอ็กซ์ แอล สาหร่ายไฮโซสามสิบสาหร่าย ที เค Booster สาหร่ายสปีดบูม amino acid ซึ่งเป็นพลังงานก็จะเป็นอะมิโนซานร้อยอามานี่นะครับ เราก็เพิ่มเข้าไปอะโทนิกจะเป็นสารปรับสมดุลสารกระตุ้นการพัฒนาเซลล์ ในขณะเดียวกันถ้าพืชแสดงอาการขาดแคลนอย่างรุนแรงเราก็เพิ่มตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตเข้าไปเพื่อที่จะให้ตัวซุปเปอร์ดีไปเก็บไนโตรเจนที่อยู่ในปุ๋ยแล้วแปรสภาพให้เป็นพลังงานอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาหกชั่วโมงเขาก็แสดงอาการฟื้นตัวของสีผิวภายนอกได้อย่างรวดเร็ว ไม่ได้พ่นเฉพาะผลอย่างเดียวนะครับต้องไปที่ใบด้วยเพื่อให้ใบนั้นเขาได้รับพลังงานเหล่านี้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเป็นวิธีเพิ่มกับวิธีแก้ เพิ่มก็คือเพิ่มทางดิน แก้ไขปัญหาให้การโตอย่างต่อเนื่องรวดเร็วก็คือเพิ่มทางใบ เราก็จะสามารถนำผลผลิตไปสู่เป้าหมายเรื่องของขนาดน้ำหนักสีผิวภายนอก ส่วนเนื้อภายในสิครับเป็นเรื่องสำคัญ เนื้อภายในนั้น เป็นองค์ประกอบของการสร้างแป้ง ตามหลักการแล้ว สิ่งที่จำเป็นก็คือเรื่องของโพแทสเซียม เพราะโพแทสเซียมนั้นจะเป็นตัวที่กำกับในการสร้างแป้งสร้างความหวานการสุกแก่ ในกรณีถ้าเราไปใช้โพแทสเซียมสูงเกินไปโพแทสเซียมเหล่านั้นก็จะไปหยุดกระบวนการของงานของธาตุอาหารโดยเฉพาะแมกนีเซียมถ้าแมกนีเซียมถูกสกัดกั้นถูกทำลายกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นน้อย เพราะฉะนั้นโพแทสเซียมเองก็ต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม หลังจากนั้นเราก็ต้องมาดูคุณภาพภายในของเนื้อ มีการศึกษาในคุณภาพภายในของเนื้อมีองค์ประกอบของแคลเซียมคือความเหนียว โบรอนนะครับเป็นเรื่องของสายพันธุกรรมรสชาติกลิ่นสี มีในส่วนของกำมะถัน ซึ่งใช้ในปริมาณที่มาก แล้วก็มีในส่วนของ ตัวธาตุอื่นๆซึ่ง อย่างเช่นกรณีแมกนีเซียมมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมมีกำมะถันมีโบรอนก็จะกลายเป็นคุณภาพของเนื้อภายใน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้ปุ๋ยในการเร่งคุณภาพการสุกแก่เนี่ยเขาก็จะมีสูตรของเขา ซึ่งในสูตรนั้นผมยกตัวอย่างเช่น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า มีปริมาณไนโตรเจน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าต้องการผลโต ส่วนลดต้นทุนคือให้ฟอสฟอรัสลดลงก็เหลือห้า แล้วก็ในส่วนของตัวโพแทสเซียมก็จะอยู่ในส่วนของ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะเป็นไปตามสัดส่วนที่ได้มีการวิเคราะห์วิจัย คือการวิเคราะห์วิจัยเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นการนึกเอานะครับเป็นการนำเอาเนื้อทุเรียนเอาคุณภาพของใบเอาใบเอาส่วนของผลผลิตเนี่ยมาทำการศึกษาวิเคราะห์ว่าในสัดส่วนที่เขามีความต้องการธาตุอาหารเหล่านี้เขาต้องการธาตุอะไรเท่าไหร่ อย่างสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะใช้ปุ๋ยทางดินสูตร สิบสอง สิบเจ็ด สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด แต่พอระยะหลังถัดมานะครับเราก็จะเริ่มพบว่าทุเรียนของเราผลไม่ค่อยโต ปริมาณไนโตรเจนในดินเริ่มสูญสลายหายไปกับการเกษตรไปกับน้ำไปกับผลผลิตทางการเกษตรเพราะนั้นปริมาณไนโตรเจนก็เลยต้องเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบห้า เปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะไปเสริมส่วนที่ขาด ในขณะเดียวกันหรือยกตัวอย่างอีกสักสูตรหนึ่งในการเร่งการสุกแก่ เร่งการสุกแก่ก็จะเป็น สิบสอง สี่ สามสิบ หรือ สิบสี่ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด กรณี สิบสอง สี่ สามสิบ นั้นหมายความว่า ทุเรียนของเราเต็มร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นปุ๋ยเรือใบไข่มุกเม็ดสีส้มแต่ถ้าเป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ก็จะเป็นในส่วนของ ปุ๋ยเรือใบไข่มุกซุปเปอร์โนวานาโนโก เหตุผลนั้นไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่บางท่านนะครับหรือฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยหรือในกลุ่มเชิงอนุรักษ์ก็จะบอกว่า เป็นการที่ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้โดยการสิ้นเปลือง ใช้โดยอาจจะเป็นไปส่วนหนึ่งตามแรงโฆษณาของบริษัท หรืออาจจะไม่ได้คิด เพราะฉะนั้น เราก็ไปเอาแม่ปุ๋ยมาผสมก็ได้ถ้าหากว่าท่านอยากจะใช้จริงๆพี่น้องเกษตรกรครับ ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ว่าที่ผ่านมา กรณีของการทำปุ๋ยสั่งตัด หรือปุ๋ยผสมเอง อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการลดต้นทุนได้อย่างดีแต่ท่านต้องเข้าใจนะครับว่า เวลาที่เราให้ปุ๋ยในการผสมนั้น กรณีสัดส่วนและกระบวนการนั้น ยังไม่สมบูรณ์แบบพอเวลาที่เราเอาไปใส่อาจจะมีผลกระทบในด้านของความร้อน เหมือนกับที่เป็นความเสียหายว่าหว่านไปแล้วหญ้ายังไหม้เลย เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเทคนิคการใช้ประหยัดดีได้ประโยชน์แน่นอนแต่ก็ต้องให้ไปทางระบบน้ำหรือให้น้ำเยอะเพราะฉะนั้นจึงอยากจะอธิบายว่าการที่เขาคิดสูตรออกมานี้เป็นการหามาจากหลักทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็นำมาซึ่งการเลือกใช้ซึ่งในแต่ละสูตรแต่ละสัดส่วนก็จะมีความแตกต่างกันแล้วก็จะมีธาตุอาหารรองมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมซึ่งถือว่าเป็นธาตุอาหารรองที่มีความสำคัญเป็นหลักเสริมเข้าไปอยู่ในปุ๋ย แต่ว่าในกรณีบางฉลากอาจจะไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์บางส่วนออกบอกออกเป็นเปอร์เซ็นต์ ท่านต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่าการนำธาตุอาหารรองไปอยู่ในธาตุอาหารหลัก ถ้าหากว่าให้ในปริมาณที่มากมันจะเปิดปฏิกิริยาทำลายกันทันที เพราะฉะนั้น เวลาที่เรานำเอาธาตุอาหารไปอยู่ในเม็ดเดียวกันนั้น จะต้องมีปริมาณเป็นหลักคำนวณทางวิทยาศาสตร์จะมากไม่ได้ ซึ่งผิดกับกรณีของปุ๋ยเบาคำว่าปุ๋ยเบาคือปุ๋ยผสม คำว่าปุ๋ยผสมก็คือเอาธาตุแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมซัลเฟอร์อะไรมารวมกันแต่ละตัวก็จะอยู่ในคนต่างเม็ดต่างสีอันนั้นคือปุ๋ยเบาหรือปุ๋ยผสม จึงต้องทำความเข้าใจตรงนี้ว่าปุ๋ยเม็ดเดียวสีเดียวนั้นเขาจะมีปริมาณธาตุอาหารต่างๆอยู่ภายในเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามสัดส่วนของการคำนวณทางหลัก ซึ่งต้องเอาพืชเหล่านั้นมาทำการตรวจวิเคราะห์จึงออกมาเป็นสูตรสำเร็จครับ ช่วงเวลาในช่วงที่หนึ่งหมดลงครับเราต้องไปติดตามฟังสาระฟังข่าวสารจากสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสีสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการสักครู่เดียวครับ